สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเนยในรายวิชาภาษาไทยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านวันเดือนปีแบบไทย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนได้เลยค่ะ
วันเดือนปีแบบไทย สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคาบนี้เราจะมารู้จักกับวันเดือนปีแบบไทยกันครับ แล้วน้องๆ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมตัวเลขเหมือนกันจึงต้องเขียนต่างกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แก้ว นับอะไรอยู่น่ะ เสียงดังเชียว นับเลขอยู่ค่ะพี่กิ่ง จะนั่งนับไปทำไม น้องงงค่ะ ทำไมตัวเลขอ่านเหมือนกัน ถึงเขียนไม่เหมือนกัน อ๋อ ตัวเลขมันใช้ต่างกัน ก็เลยเขียนไม่เหมือนกัน ไหนพี่กิ่งลองอธิบายให้น้องฟังหน่อยสิ น้องไม่เข้าใจค่ะ การใช้เลขไทยนั้นมีใช้มาตั้งแต่กำเนิดตัวอักษรไทย สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งจะใช้แทนจำนวน ใช้แทนวันในแต่ละวันในสัปดาห์ แทนเดือนแต่ละเดือนในรอบปี และในปัจจุบันมีการใช้เลขอาราบิกแพร่หลาย เมื่อมีโอกาสใช้เลขไทยได้ในเวลาใด คนไทยทุกคนควรใช้เพื่อความภูมิใจในความเป็นไทย ซึ่งเลขไทยมีทั้งหมดสิบตัว ไหนพี่แก้วลองเขียนเลขไทยทั้งสิบตัวให้ดูหน่อยค่ะ ได้สิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ้าว ไม่ใช่สิบเหรอคะ ไม่ใช่จ้ะ ถ้าไม่มีศูนย์แล้วจะเขียนเลขสิบได้อย่างไร แล้วเวลานับวันล่ะคะ เขานับวันจันทร์เป็นวันที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่จ้ะ เขาเริ่มนับกันตั้งแต่วันอาทิตย์จ้ะ และพี่ก็คิดว่า แก้วคงจะนับวันได้ทั้งเจ็ดวันแล้ว ไหนลองนับให้พี่ฟังหน่อยสิ ค่ะ วันที่หนึ่งวันอาทิตย์ วันที่สองวันจันทร์ วันที่สามวันอังคาร วันที่สี่วันพุธ วันที่ห้าวันพฤหัสบดี วันที่หกวันศุกร์ และวันที่เจ็ดวันเสาร์ค่ะ เก่งมากจ้ะน้องพี่ ส่วนเดือนนั้นเราจะนับได้ดังนี้จ้ะ เดือนที่หนึ่งมกราคม เดือนที่สองกุมภาพันธ์ เดือนที่สามมีนาคม เดือนที่สี่เมษายน เดือนที่ห้าพฤษภาคม เดือนที่หกมิถุนายน เดือนที่เจ็ดกรกฎาคม เดือนที่แปดสิงหาคม เดือนที่เก้ากันยายน เดือนที่สิบตุลาคม เดือนที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน และเดือนที่สิบสองคือธันวาคมจ้ะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับวัน เดือน ปี แบบสากลกันไปแล้ว ต่อมาเรามาดูการอ่านวัน เดือน ปี แบบไทยกันดีกว่าจ้า วิธีเขียนบอก วัน เดือน ปี แบบไทย ดังนี้ เลขตัวแรก หมายถึง วันในหนึ่งสัปดาห์ เริ่มนับวันแรก คือวันอาทิตย์ เลขที่อยู่บนเครื่องหมายไปยานน้อย หมายถึง ข้างขึ้น และเลขที่อยู่ล่างเครื่องหมายไปยานน้อย หมายถึงข้างแรม เลขตัวสุดท้าย หมายถึงเดือน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะจ๊ะ เลขสี่ไปยานน้อย เลขสี่และหนึ่ง ตัวนี้เราอ่านว่า วันพุธขึ้นสี่ค่ำเดือนหนึ่ง ส่วนเลขห้าไปยาน้อย เลขแปด เลขสี่ ตัวเลขพวกนี้เราอ่านว่าพฤหัสบดี แรมแปดค่ำเดือนสี่ อันนี้ดูยากจังเลยนะคะ ใช่แล้วจ้า แต่ถ้าฝึกดูไปเรื่อยๆ ก็จะได้เองจ้า
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้ได้รับความรู้ไปมากมายเลยนะครับ ก่อนจาก
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเรื่องการอ่านวันเดือนปีแบบไทยสนุกไหมคะ สนุกนะ แต่วันนี้คุณครูมีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมมาให้นักเรียนได้รู้นะคะ ในสมัยอดีตเนี่ยเราไม่นับวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นะ แต่เราจะเรียกวันที่หนึ่งว่าวันเอก วันที่สองเรียกวันโท วันที่สามเรียกวันตรี วันที่สี่เรียกวันจัตวา วันที่ห้าเรียกวันเบญ วันที่หกเรียกวันฉอ ช่อ หรือวันฉะ วันที่เจ็ดเรียกวันสัปตะ วันที่แปดเรียกวันอัด และวันที่เก้าเรียกวันนบค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เดือนเราก็ไม่นับเดือนที่หนึ่งว่าเดือนมกราคม สองกุมภาพันธ์อะไรอย่างนี้เราก็ไม่นับนะ เราเรียกว่าเดือนที่หนึ่งเนี่ยคือเดือนอ้าย เดือนที่สองเดือนยี่ เดือนที่สามเดือนสาม เดือนที่สี่เดือนสี่ เดือนที่ห้าเดือนห้า เดือนที่หกเดือนหก เดือนที่เจ็ดเดือนเจ็ด เดือนที่แปดเดือนแปด เดือนที่เก้าเดือนเก้า เดือนที่สิบเรียกเดือนสิบ เดือนที่สิบเอ็ดเรียกเดือนสิบเอ็ด และเดือนที่สิบสองเรียกว่าเดือนสิบสอง เหมือนเพลงที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีเลยคือวันเพ็ญเมื่อเดือนสิบสองอ่าก็คือวันเพ็ญเดือนสิบสองก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าการอ่านเดือนแบบจันทรคติของไทยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ปีแต่ละปีเนี่ยของไทยเราก็ยังเรียกแตกต่างกันอีกนะคะ เรียกว่าการอ่านปีแบบปีนักษัตริย์นั่นเองค่ะ นักเรียนช่วยครูตอบนะอ่ะปีแรกคือปีชวด ปีชวดคือปี ปีหนู ปีที่สองคือปีฉลู คือปีนี้คือปีอ่าปีวัว ปีที่สามคือ ปีขานก็คือปีเสือ ปีที่สี่คือปีเถาะก็คือปีกระต่าย ปีที่ห้าก็คือปีมะโรงก็คืองูใหญ่ ปีที่หกนะคะก็คือปีมะเสงก็คืองูเล็กอ่าปีที่เจ็ดคือปีมะเมียคือปีม้า ปีที่แปดคือปี มะแม่คือปีแพะอ่าปีที่เก้าคือ ปีวอกก็คือปีลิงอ่ะปีที่สิบก็คือปีละกาก็คือปีไก่ ปีที่สิบเอ็ดก็คือปีจอก็คือปีหมา และปีที่สิบสองคือปีกุลคือปี ปีหมูอูฐนั่นเองค่ะ นี่นะคะเขาเรียกว่าการอ่านเดือนแบบปีนักษัตริย์ค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะการอ่านวันเดือนปีแบบไทยเนี่ยโหสนุกมากเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณครูมีการบ้านค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะ ลงสมุดนะคะ และให้นักเรียนเขียนคำอ่านแบบการอ่านวันเดือนปีแบบไทยลงไปนะคะ เช่น ครูเนยเนี่ยเกิดวันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แบบนี้นะคะอ่ะแล้วครูเนยก็เขียนคำอ่านว่า วันอังคาร เอก เดือนสิบเอ็ด ปีจอ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แบบนี้ค่ะ นักเรียนทำลงสมุดนะคะ ส่งครูภายในวันนี้ให้เรียบร้อยค่ะ และชั่วโมงต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนักเรียนอย่าลืมติดตามนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง นักเรียนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ